เห็นแบบนี้นะครับรู้เลยใช่ไหมครับว่าเราอยู่ที่งานไหนเชฟน่านอยู่ที่งาน THAIFEX ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้นะครับคนเยอะมากดูดิ พาดูนี่คนเยอะมากขนาดนี้ แน่นอ่ะ อืมไอ้นี่อร่อยวะ จิ้มบ๊วยแบบนี้ปกติเราจะเอาไปจิ้มของทอดปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยนะ เราเอามาทำเป็นน้ำบ๊วยได้ด้วย น้ำบ๊วยจริง เมลอนเมลอนเมลอนเลย ลูกบังเมลอนเราเลยได้ยินเมลอนด้วย ทุกปีเนี่ยเชฟน่าจะพาเพื่อนๆชาว KRUA.CO มาเยี่ยมชมงาน THAIFEX เราต้องการที่จะอัปเดตเรื่องราวสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารนะครับนวัตกรรมใหม่ๆปีนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยว่าอากาศร้อนมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วล่ะเราจะมาโฟกัสเกี่ยวกับสินค้าที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองก็จะมีกลุ่มนวัตกรรมที่เรียกว่า ECO-Bio นะครับสินค้า Zero waste นะฮะและส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ปล่อยคาร์บอนต่ำนั่นเองหรือว่า Low carbon emission เราจะไปอัปเดตกันว่ามีอะไรที่ดีต่อใจดีต่อโลกดีต่อเราหรือเปล่าไป ที่แรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนวัตกรรม packaging ที่เรียกว่า ECO-Bio นะครับเป็นนวัตกรรมที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากเดี๋ยวตามมาดูกันเลยปะ และที่นี่เลยนะครับบูธ M Wrap นะครับเป็นนวัตกรรม packaging ที่ดีต่อโลกนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราตามมาที่บูธ M Wrap อยู่แล้วนะครับแล้วเราได้เจอฟิล์ม wrap ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแต่ว่าปีที่แล้วเป็นตัว prototype นะยังไม่สามารถทนความร้อนไม่สามารถทนความเย็นคุณสมบัติในการยืดหยุ่นก็ยังไม่ได้เต็มที่นะครับแต่ปีนี้นะมีตัวใหม่ออกมานะครับตัว Bio Base นะครับเป็น Eco Bio Base เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักเขาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในบูธกัน ตรงนี้แหละที่ชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่าไม่ใช่แค่การทำแรปที่ย่อยสลายได้ตัวที่ใช้แล้วเนี่ยรีไซเคิลกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
สวัสดีค่ะเชฟนาถมากันอีกแล้ว
อ้าวคุณฟางสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว <laughs> ปีนี้จริงๆได้ข่าวว่า
<laughs> ค่ะ
M Wrap มีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ค่ะเราพัฒนาทุกปีเลยอย่างปีที่แล้วตัวนี้ที่เชฟนาถมาเจอเนอะ
ตัวนี้ก็โหผมใช้ก็ชอบแล้วนะ
เซอร์ไพรส์มากใช่ค่ะตัว Real Bio Compostable ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะย่อยสลายได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตัวเนี้ยเขาผลิตมาจากตัวข้าวโพดเนื้อคราวนี้เขาอาจจะยังมีคุณสมบัติที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์
ใช่ผมใช้แล้วมันก็จะมีแบบบางทีมันไม่ค่อยยืดหยุ่น่
อาใช่ด้วยความที่เขาเป็นข้าวโพดมันอาจจะประสิทธิภาพไม่เหมือนสินค้าหลักของเราอะไรเงี้ยค่ะและด้วยที่สำคัญเลยคือเรื่องของต้นทุนเออราคาที่ค่อนข้างสูงรวมถึงผู้ประกอบการอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอเค อาจจะลำบากใจใช้ไม่ไม่ได้สะดว่กเท่าไหร่นะครับ
ใช ฉันก็รักโลกแหละแต่เหมือนว่าโอเคสูงจังเราก็เลยเข้าใจผู้บริโภคตรงนี้เราก็เลยมีการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะก็คือ
อ่า
M Wrap Eco Bio Base
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่วันนี้ตัวใหม่เลยมาทั้งรุ่น Industrial ผู้ประกอบการแล้วก็รุ่น Home Use ค่ะ
โอเค อะไรคือ Bio Base ครับ
Bio Base ก็คือสารตั้งต้นก็คือสารวัตถุดิบตัวเนี้ยเหมือนตัวนี้เลยค่ะก็คือมาจาก plant based เหมือนกัน
อ่า
ย่อยสลายได้เหมือนกันแต่เขาจะมีส่วนผสมเนี่ยเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คุณสมบัติในการยืดอายุอาหารยืดดึงการ wrap อย่างเงี้ยแล้วก็การเข้าไมโครเวฟเนี่ยได้ดีเหมือนตัวสินค้าหลักหมดเลยรักโลกด้วยใช้งานได้จริงด้วยรวมถึงราคาที่ผู้บริโภคสามารถที่จะจับต้องได้
การย่อยสลายในในเชิงธรรมชาติเนี่ยเขายังทำได้อยู่ไหมครับ
โอเคตัวนี้นะคะไม่ไม่ต้องตกใจเลยอันนี้ย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะในส่วนของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นแต่ในส่วนที่เหลือนะคะก็ยังเป็นพลาสติกซึ่งเราสามารถไปรีไซเคิลได้ด้วยสามารถไปเข้าโครงการรีไซเคิลของเราได้ด้วยค่ะ
ส่วนที่มันเป็น plant-based มันก็จะย่อยสลายตามธรรมชาติไป
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแทนที่เราจะใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลายเป็นแค่เหลือแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ละมันก็หมายความว่าขยะมันจะเกิดขึ้นลดลงไป
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกใช่ใช่ค่ะและในส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็สามารถไปรีไซเคิลได้ปกติ
อ่าอ่า
ค่ะอันนี้เลยค่ะมันก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานจริงและในเรื่องของต้นทุนราคาที่ผู้ประกอบการสามารถที่จะใช้งานได้จริงด้วย
ครับ แสดงว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดสูงมากถ้าเทียบกับ
ใช่ไม่ไม่สูงเลย M Wrap เนี่ยพยายามทำเท่าเกือบเท่าราคาตัวสินค้าหลัก
ตัว AMRAP ตัวเดิม คุณสมบัติของเขาเป็นยังไงตัวเนี้ย
เขาก็จะมีคุณสมบัติที่เหมือนตัวสินค้าหลักที่เป็นกล่องเหลืองนี้ก็คือเข้าไมโครเวฟได้
อืม ครับ
ทนอุณหภูมิร้อนได้หนึ่งร้อยสามสิบองศาแช่ฟรีซได้ลบสี่สิบองศาค่ะ
ยี่สิบองศา
ใช่แล้วก็ยืดดึงได้ปกติไม่ขาดและก็ที่สำคัญก็คือเรายังคงคุณสมบัติเรื่องของฟู้ดเกรดได้ดีเหมือนเดิมค่ะ
อยากให้เล่าเรื่องโครงการที่เราเอาฟิล์มพลาสติกที่ใช้แล้วมารีไซเคิลเป็น
ก็จะเป็นตัวนี้เลย
ตัวนี้เหรอครับอ๋อตัวนี้คือจากฟิล์มที่ใช้แล้ว
ใช่คือเราจะมีสาม option ให้ลูกค้าเลือกถ้าลูกค้าแบบว่ารักโลกมากๆต้องการย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็คือจะเป็น Real Bio
อ๋อยังมีอยู่ตัวนี้
Real Bio มีอยู่ค่ะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าโอเคฉันอยากจะรักโลกแต่ด้วยราคาต้นทุนด้วยตรงนี้
อ๋อยังมีอยู่ โอเค เรื่องวิธีการใช้งานด้วยอาจจะไม่หลากหลายก็ตัวนี้ได้
ก็จะเป็น ใช่ M-Wrap Eco Bio Base
โอเค
แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าวันนี้ฉันใช้สินค้าตัวนี้มาสามสิบปีฉันยังชอบตัวนี้อยู่ก็แนะนำให้ใช้ต่อไปเพราะว่าเรามีโครงการในการทำ carbon reduction ก็คือการลดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิต
ครับ
ทำให้เราได้ certificate ตัวนี้มาจาก ที จี โอ นะคะองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการผลิตเรามีการใช้พลังงานสะอาดก็คือโซลาร์เซลล์ในการผลิตเราก็ไม่ทิ้งน้ำเสียลงไปวางแผนการขนส่งให้ใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันอ่ะ
อ่าเข้าใจน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
และที่สำคัญเลยคือเรามีโครงการรีไซเคิล
อยากจะรีไซเคิลกลับมาที่ M Wrap เนี่ยผมต้องทำยังไง
ได้เลยได้เลยค่ะ home use ที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ wrap เสร็จแล้วก็ล้างตากแห้ง
ล้างตากแห้ง
เราสามารถรับรับกลับมารีไซเคิลได้ใช่แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการนะคะเป็นโรงแรมร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะติดต่อเข้าไป เพื่อเอ่อมอบถังขยะในการแยกขยะแล้วจะเข้ามีการวิ่งเข้ารับเก็บขยะพวกนี้เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มันรีไซเคิลออกมาเป็นสินค้า ซึ่งปีนี้เรามีสินค้าใหม่
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะปี
นี่เมื่อกี้ยังคิดอยู่ว่ามันเอ้ยมันคืออะไรนะ
ใช่ปีปีที่แล้วจะเป็นรองเท้าบูทใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนาดีไซน์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่โครงสร้างได้แล้ว คือเราเอามาผลิตเป็นตัว Home Decoration อาจจะเป็นถาดรองแก้ว ถาดรองแชมพู
อ๋อ
สามารถ upcycling เป็นตัวกระเบื้อง เป็นพื้นได้ใช่เนี่ยค่ะ โครงสร้างมันได้แล้ว
เพราะมันกันน้ำได้แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวสินค้า M Wrap ที่ได้รับฉลากลดโลกร้อนเนี่ยนะคะ เราได้ถูกรับคัดเลือกให้ไปจัดแสดงที่โซน FutureFoodExperience ของ THAIFEX ที่ฮอ ห้า ด้วยอยู่ในสาขาของ
ครับ
Sustainable Produce All Package ค่ะ เขาถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตสินค้าแบบยั่งยืน อยากจะฝากทุกคนนะคะ ไม่ไม่ว่าสินค้า M Wrap รุ่นไหนเงี้ยสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ที่สำคัญนะครับมีคุณภาพด้วย
ใช่
นะครับ
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
ความน่ารักของ M Wrap นะครับไม่ใช่แค่ฟิล์มที่ย่อยสลายได้เท่านั้นเขายังมีตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆที่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลเรื่องของมีสารเคมีปนเปื้อนหรือว่าอะไรเลยแต่ตัวนี้บอกจริงๆว่าเขายังเป็น prototype อยู่เนี่ยน่ารักมาก โปรดสังเกตโลโก้นี้ให้ดีนะครับสินค้าที่มีโลโก้นี้คือสินค้า low carbon นะครับก็คือเขาปรับกระบวนการต่างๆในการผลิตนะเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยผมแนะนำเชิญชวนทุกคนเลยให้มองหาสัญลักษณ์ low carbon แบบนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เชฟออตโต้กำลังจะสาธิตทำอาหารเมนูน่ากินมากเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันไป ติดตามมาดูเชฟสาธิตทำอาหาร cooking Show วันนี้เชฟมีเมนูอะไรมานำเสนอครับ
ครับ น่องไก่ติดสะโพกนะครับ
ตัวนี้เลยไหมครับ
ตัวนี้เลยฮะตัวนี้ฮะเลยนะฮะ
นี่หน้าตาดีสมเป็น Top Chef
ตัวนี้จะเป็นน่องไก่ติดสะโพกนะครับ แล้วก็ผมหมักแบบไทยๆ
ครับ
เป็นเมนูที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆ โดยเสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่วก็เป็นข้าวญี่ปุ่น
จริงๆรูปลักษณ์มันดูต่างไปเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เวลาเราจัดให้เขาเป็นลักษณะของการม้วนเนี่ย
เทคนิคผมน่องไก่ติดสะโพกนะฮะ มันจะมีส่วนที่เป็นสะโพกกับน่อง
ครับ
เวลาเราม้วนเนี่ยเราต้องม้วนจากน่องขึ้นไปให้เข้าหาสะโพก
อืมอ๋อเพื่อเราหั่นกินเนี่ยมันจะได้แบบติดทั้งสองส่วน
ถูกต้องครับผม ถ้าเราอยากให้วัตถุดิบอะติดกันให้แบบให้จะแบบเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย
ครับ
แล้วต้องเอาอากาศออกให้เยอะที่สุด ต้องใช้เจาะรู
อืม
ไล่อากาศออกแล้วก็เอามือนะฮะบีบให้แบบว่าเนื้อสัมผัสมันติดกันมากที่สุด
ให้มันแนบที่สุด
ให้เป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อของเขาเวลาเป็นเนื้อเยื่อธรรมชาตินะครับยิ่งเราแนบมากที่สุดเนี่ยเขาจะติดได้มากที่สุด
มันจะไม่มีการปลิ้นตอนที่สุกแล้วถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทำไมต้องเป็น M Wrap
ผมได้แชมป์เพราะ M Wrap
เอาเหรอ
แน่นอนฮะ
อ๋อที่จริงคือใช้มาตั้งนานแล้ว
ใช้ใช้มานานมากแล้ว ร้านตัวเองก่อนที่ไปแข่งในรายการตั้งแต่ อี พี แรก
ครับ
จน อี พี สุดท้ายที่ได้แชมป์ก็คือใช้ M-Wrap ตลอด อย่างแรกคือเขาเหนียว เขาสามารถทนความร้อนได้เยอะ และอย่างคือใช้ง่าย
ใครๆก็เอาไปทำที่บ้านได้ไม่จำเป็นต้องให้มันซับซ้อนวุ่นวายเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ
สามารถที่จะสร้างสรรค์จานอาหารของเราให้หน้าตาดีขึ้นมาเลย
ถูกต้อง
เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับให้รีบบึ่งมาเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาซื้อของช้อปปิ้งที่งาน THAIFEX สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองทองธานีนะครับงานเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับในบูธ M Wrap มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะฮะเสียดายเหลือวันนี้วันเดียวนะครับเพื่อนๆอย่าลืมรีบมากันเลยนะครับมีโปรโมชั่นในบูธ M Wrap เยอะแยะเลย ถัดไปนะครับจะพาย้ายฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งนู้นนะครับจะมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ Zero Waste และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Low Carbon นะครับน่าสนใจมากๆปีนี้มีมาเยอะด้วยจะตามมาเลยปะ มาที่นี่นะบอกเพื่อนๆอย่าเพิ่งกิน food court ให้ไปกินที่บูธ อืมไอ้นี่อร่อยวะ นี่ avocado oil เห็ดแครงนี่ของโปรดเชฟน่านเลยนะครับนี่มีนวัตกรรมเอามาอบแห้งแล้วก็เอามาทำเป็นผง ตัวอย่างนะครับของสินค้าที่ Zero Waste ด้วยแล้วก็ Low Carbon ด้วยก็คือบูธนี้นี่เองนะฮะบูธ โฟแคโน ในกระบวนการที่เราจะปรับให้สินค้าเราเนี่ยเป็น low carbon เนี่ยมันต้องปรับทั้งเรื่องของ packaging ปรับทั้งเรื่องของกระบวนการผลิตมันต้องส่ง certify ด้วยเพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยรู้ว่าเอ้ยบริษัทนี้ product นี้เขาแคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมนะเขาพยายามทำกระบวนการเพื่อที่จะให้ดีต่อโลกเนาะ อันนี้นะครับน่าสนใจมากมันเป็นชาที่ปกติเราจะเห็นเป็นซองใช่ไหมแต่เนี่ยเขาใช้ ผลส้มตากแห้งแล้วเอาไส้ข้างในออกให้หมดแล้วก็เอาใส่ชาแทนเป็นก้อนก้อนส้มอย่างเงี้ย เออ ของกินนะครับก็สามารถที่จะทำให้ปรับกระบวนการให้เป็น low carbon ได้ด้วยเช่นกันเนาะอย่างเช่นกรณีตัวเนี้ยปรับกระบวนการทำงานกระบวนการเลี้ยงไก่เนี่ยเพื่อให้ปล่อยของเสียออกไปในธรรมชาติให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลย มะม่วงเบา อร่อย อร่อยมาก นี่มะม่วงแดง ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ จิ้มบ๊วยแบบนี้ปกติเราจะเอาไปจิ้มของทอดปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยนะ เราเอามาทำเป็นน้ำบ๊วยได้ด้วย น้ำบ๊วยจริง มางาน THAIFEX ปีนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอิ่มหนำสำราญเหมือนเดิมนะฮะ ที่สำคัญคือเราได้เห็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร packaging นะครับ หรือว่าวัตถุดิบต่างๆนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนอย่างนี้นะครับ โลกเราปีนี้มันร้อนมากๆนะฮะ แล้วจะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่หันมาช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะครับ อยากให้ทุกคนเลือกที่จะช่วยในการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อโลกนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการลดคาร์บอน รักษาสิ่งแวดล้อมย่อยสลายได้ รับรองว่าจะทำให้การกินของเรายั่งยืนขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ปีหน้านะครับติดตามนะครับ เชฟน่านจะพามางาน THAIFEX สองพันยี่สิบห้า อย่างแน่นอน